ท่านมาแสดงธรรมหลายครั้งก็พยายามจะมานั่งฟัง
เชิญ
แต่ว่าก็ไม่มีโอกาสได้ฟังครั้งหนึ่งที่เต็ม
อ่าฮะ
อย่างวันนี้เลยค่ะ
อือฮึ
เขาบางครั้งก็จะมีผู้มาขอคำปรึกษาก็ต้องขาดตอนไป
อือฮึ
วันนี้ก็เลยได้มีโอกาสมาฟังค่ะ ท่านพระอาจารย์ช่วยอธิบายว่าสมมติว่าเราโกรธเนี่ย ขณะนั้น เราจะใช้อานาปานสติอานาปานสติให้สอดคล้องกับปฏิจจสมุปบาทอย่างไรเจ้าค่ะ
อืม
ค่ะ
เวลาโกรธเหรอ ง่ายๆใช้อานาปายังไง พระเจ้าสั่งว่ายังไง ภิกษุนั้นเป็นผู้มีสติไม่ลืมหลงในลม อย่าลืมลมหายใจ ขณะที่เราไปโกรธเนี่ยจิตหลุดจากลมไปแล้วไปรู้อารมณ์โกรธคือเวทนาความไม่พอใจ ใช่ไหม จิตหลุดไปแล้วเพราะอะไรเพราะโยมลืมลม โยมลืมลมหายใจโยมไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติคือลม ลมคือกายกายคือลมพระศาสดาบอกว่าลมหายใจเข้าและลมหายใจออกนี้เป็นกายอันหนึ่งในกายทั้งหลายเพราะเหตุนั้นในเรื่องนี้ภิกษุนั้นย่อมชื่อว่าเป็นผู้ตามเห็นกายในกายอยู่เป็นประจำ เห็นนะ เมื่อเธอไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติแล้ว จิตไม่อยู่กับลมแล้วอะไรจะเกิดขึ้น ตาจะฉุดภิกษุไปหารูปที่น่าพอใจรูปที่ไม่น่าพอใจก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยง หูจะฉุดเอาภิกษุไปหาเสียงที่น่าฟังเสียงที่ไม่น่าฟังก็เป็นสิ่งที่เธอรู้สึกอึดอัดขยะแขยงโยมก็เลยรู้สึกไม่พอใจเสียงนี้ ไม่พอใจรูปนี้เกิดความโกรธมาแล้วเพราะเธอไม่ตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติ แค่นั้นเองเรื่องง่ายๆพอโยมดึงจิตกลับมาที่ลมหายใจโกรธจะดับไปทันทีณวินาทีนั้นเลย ละความเพลินนั่นเอง ละนันทิคือความเพลิน นะ เห็นไหม เพราะนั้น หลักการปฏิจจสุบาทนะ อืม เมื่อโยมไม่ตั้งไว้ซึ่งสิ่งนี้ สิ่งนี้มันจะมีขึ้นมานะ ถ้าสิ่งนี้ดับ นะ นี่เกิดขึ้นมาแล้ว นะ จิต จะหาทางเกิดอันอื่นต่อ ขณะที่จิต ไหลไปสู่อารมณ์หนึ่ง อะไรเกิดขึ้นบ้างจิตดวงหนึ่งจะดับจิตดวงหนึ่งจะเกิด ตรงนี้เราจะมองไม่เห็นหรอกต้องสติไวจริงๆนั้นรู้หลักการพระพุทธเจ้าไว้ก่อนแล้วค่อยๆนั่งสมาธิแล้วดูว่าอารมณ์มีการเปลี่ยนจริงไหม เมื่อเปลี่ยนแล้วมีการดับจริงไหม มีใครสุขแช่ทั้งวันมีไหมไม่มีสุขมีการดับมีใครทุกข์แช่ทั้งวันไหมไม่มีทุกข์มีการดับ ใครคิดอดีตทั้งวันมีไหมไม่มีอดีตดับคิดอนาคตดับ ทุกสิ่งเกิดดับหมดเลย นะ แล้วเกิดดับได้จากอะไรก็เนี่ยจากผัสสะเกิดเวทนาเกิดตัณหาอุปทานเหมือนกัน ปฏิจจสมุปบาทวงรอบเกิดวงรอบดับคืออะไร คือตัวสมุทัยและตัวนิโรธในอริยสัจสี่นั่นเอง เวลาพระเจ้าพูดทุกสมุทัยนิโรธมรรค จะพูดสมุทัย สั้นๆก็คือเหตุเกิดคือตัณหา แต่เวลาพูดเต็มพระสูตร เหตุเกิดของทุกข์ จะเอาสายปฏิจจวงรอบเกิดใส่เข้าไปเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลายเพราะมีสังขารเป็นปัจจัยจึงมีวิญญาณเพราะมีวิญญาณไล่มาจนทั้งชาติชรามรณะ แล้วก็ นิโรธความดับคืออะไรเอาสายปฏิจจวงรอบการดับใส่เข้าไป อย่างนี้อืม นี่คือเต็มพระสูตรของอริยสัจสี่ นะ เพราะนั้น ขณะที่จิตรู้ลมหายใจหลุดไปดึงกลับมาหลุดไปปฏิจจ์เกิดขึ้นตลอดเวลาเลย นะเกิดดับตลอด นะ เพราะนั้นผู้เจ้าจึงสอนการละนันทิ มากเหลือเกิน นะ แต่กลับไม่มีการสอนในปัจจุบัน โยมจะไม่เคยได้ยินพระสอนเรื่องการละนันทิ แต่ถ้าโยมไปเปิดในบาลีสยามรัฐโอ้โหพระสูตรเป็นร้อยๆพระสูตรเลยจะเป็นพันพระสูตรด้วยซ้ำ นะ เพราะความสิ้นไปแห่งนันทิจึงมีความสิ้นไปแห่งราคะ เพราะความสิ้นไปแห่งราคะจึงมีความสิ้นไปแห่งนันทิเพราะความสิ้นไปแห่งนันทิและราคะกล่าวได้ว่าจิตหลุดพ้นแล้วด้วยดี แค่ละนันทิจิตหลุดพ้นเลย นะ เพราะนั้นอาการจิตเนี่ยมันเป็นตัวปฏิจจสมุปบาทในตัวเสร็จ จิตเมื่อเกิดขึ้นที่สุดก็เดินไปสู่ความดับ สมุทัยนิโรธ สมุทัยนิโรธสมุทัยนิโรธเกิดอยู่ตลอดเวลาเลยปฏิจจะ ในจิต เพราะนั้นเวลาความโกรธเกิดขึ้น โยมละนันทิทันทีเลยปั้งกลับมาอยู่กับลมหายใจ นะ พระองค์ตรัสว่า กายคตาสติอันชนเหล่าใดหลงลืมอมตะชื่อว่าอันชนเหล่านั้นหลงลืมแล้ว ถ้าโยมลืมกาย เธอลืมอมตะลืมนิพพาน นะ ตรัสอีกว่า ผู้ใดบริโภคกายคตาสติผู้นั้นชื่อว่าบริโภคอมตะธรรม ใครเอาจิตอยู่กับลมเธอกำลังได้อมตะธรรม โยมจำ keyword สั้นๆของพระศาสดาโยมไว้แค่นี้จิตหลุดพ้นได้แน่นอน แค่นี้เอง ปฏิจจสมุปบาทเนี่ยสายยาวๆเนี่ยโยมไม่ต้องจำ ทั้งหมดก็ได้ โยมเห็นสายใดสายหนึ่งโดยนัยยะอริยสัจสี่ พุทธเจ้าบอกเธอเห็นเวทนาตัณหาหรืออุปทานหรือสายใดสายหนึ่งโดยนัยยะอริยสัจสี่คือเห็นเกิดเห็นดับ หลุดพ้น เข้ามรรคผลนิพพานได้แล้ว การเห็นแค่สายใดสายหนึ่งโดยนัยยะอริยสัจสี่พุทธเจ้าเรียกว่าเธอกำลังเห็นญาณวัตถุสี่สิบสี่และญาณวัตถุเจ็ดสิบเจ็ดนี้เป็นคุณธรรมของความเป็นพระโสดาบันซึ่งรวมไว้ให้แล้วในหนังสือคู่มือโสดาบันบุคคล มันโยงใยกันหมดอะนะมันโยงใยกันหมด อืม นั่นง่ายๆเนาะ ทิ้งอยู่กับกายทิ้งอารมณ์อยู่กับกายโยมทำแค่นี้จิตหลุดพ้นได้แล้ว โยมจะเอาชนะความตายได้ นะ วิชานี้ไม่มีใครสอนนะ ไม่มีอาจารย์ที่โรงเรียนสอนนะอ่า ในกระดาษมีคำถามว่าชีวิตนี้ เกิดมาเกิดแก่เจ็บตายเวียนว่ายตายเกิด ไม่จบสิ้น ข้าพเจ้าจึงมีคำถามว่าหนึ่งเราเกิดมาเพื่ออะไร เกิดมาเพื่ออะไรก็อยากเกิดเองจะเกิดเพื่ออะไร เพราะเหตุปัจจัยของการเกิดมีการเกิดจึงมี โยมบอกว่าอาตมาถามโยมฝนตกเพื่ออะไรจะไปรู้ฝนมันเหรอ เพราะเหตุปัจจัยของการมีฝนมันมีฝนก็มี โยมว่าเกิดมาเพื่ออะไรจะไปรู้มันเหรอก็เหตุปัจจัยของการเกิดมันมีเธอดับเหตุปัจจัยมันไม่ได้การเกิดมันก็มี อากาศยังมีฝนก็มีอุณหภูมิเปลี่ยนแปลงมีฝนก็มีอ่ะโยม ใช่ไหม โยมทำอากาศให้หมดจากโลกนี้ไปสิในดวงจันทร์มีฝนไหม ไม่มีนะเห็นไหมก็เหตุปัจจัยมันไม่มีฝนก็ไม่มี นะ นั้น คำถามมันก็ถามผิดนะ อ่า นั้นคำถามบางคำถามเนี่ยผู้เจ้าบอกโอ้ภิกษุเธอถามผิดคำถามที่ถูกต้องต้องเป็นอย่างนี้ ใช่ไหม มีภิกษุมาถามผู้เจ้าว่าใครเป็นคนอยากผู้เจ้าบอกคนอยากไม่มี คำถามถามผิด นะ คำถามที่ถูกต้องต้องถามว่าความอยากเกิดจากอะไรและคำตอบที่ถูกต้องคือเพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหาเพราะ มีเวทนา ความอยากจึงมีตัณหาจึงมีอย่างนี้ต่างหากนะ ผู้เจ้าไม่ได้มองเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเลยว่าตัวตนอยาก คำถามนี้จึงถูกถามภายใต้ตัวตนนะ เพราะมีความมีอวิชชามีความเป็นตัวตนจึงเอาตัวตนมาถามว่าใครเนี่ยเป็นคนทำอย่างนี้ใครเป็นคนรู้สึกใครเป็นคนสัมผัสใครเป็นคนยึด ผู้เจ้าปฏิเสธหมด นะ นั้นก็เลยเหมือนโยม ปลาไปถามนกข้างบนมีคลื่นไหม เพราะมันเอาวิถีชีวิตของมันไปถามนกนกงงคลื่นอะไรมีแต่อากาศไม่มีคลื่นเลยใช่ไหม นี่คือลักษณะการถามผิดเข้าใจไหมอืม เพราะนั้นเมื่อเกิดมาแล้วจะทำยังไง ก็ในเมื่อเกิดมาแล้วมันมีทุกข์โยมก็ดับความทุกข์ให้ได้สิ ในเมื่อต้องตายเรามาดับความตายกันดีไหม ใช่ไหม และดับความตายยากไหม นะเสียเหงื่อสักหยดไหมเสียเลือดสักหยดไหมไม่เสียเลย นะ โยมนั่งสมาธิเงียบๆนี่เสียหายอะไรไหมไม่เสียหายอะไรเลยนั่งรู้ลมหายใจเข้าออก และได้การหลุดพ้นจากความตายโอ้โห สุดคุ้มค่าเลยใช่ไหมไม่เห็นต้องลงทุนลงแรงอะไรมากนะอืมเพราะนั้นทำซะ นะ อะไรคือความสุขที่แท้จริง นะ นิพพานไง นะ สุขที่แท้จริงคือ ที่ที่ไม่ตาย โยมมีที่ไหนไม่ตายมีไหม เป็นไปเป็นเทวดาสุขแท้จริงไหม เทวดาก็ตายไปเป็นพรหมสุขแท้จริงไหมพรหมก็ตาย ผู้เจ้าผู้เจ้าบอกพรหมเทวดาเมื่อเท้าเธอทำกาละแล้วก็ยังไม่รอดพ้นไปได้เสียจากนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัย งานก่อยเลยเหาะได้ดีๆชาตินี้ชาติหน้าไปเป็นสุนัขขี้เลือน ใช่ไหม ไม่คุ้มกันเลยอ่ะนะอืม นั้นการเกิดไม่มีประโยชน์ เมื่อมีการเกิดจะนำมาสู่ชราและมรณะแก่และตาย นะตายแน่นอนโยมตายแน่นอน นะผู้เจ้ายังตายเลย นั้นก่อนตาย เรียนรู้วิธีแก้ตายซะ เพราะโยมเรียนรู้จากหมอตามโรงพยาบาลก็ไม่ได้นะแก้ได้ชั่วคราว นะหมอก็ตายเรียบเหมือนกัน นะอ่า เพราะฉะนั้น พระพุทธเจ้าสามารถเข้าถึงความไม่ตายได้ จึงมีคนเห็นความสำคัญที่ช่วยทรงจำคำพระศาสดาสืบทอดกันมาถึง สองพันห้าร้อย กว่าปีคือบาลีสยามรัฐตัวนี้ และทั้งหมดถูกเก็บด้วยเทคโนโลยีปัจจุบันคือตรงนี้ ซี ดี นี่เทคโนโลยีรัชกาลที่ห้าจัดเป็นการพิมพ์ครั้งแรกในโลก รัชกาลที่หนึ่งเก็บไว้ในนี่ในใบลาน นะเอาใบไม้มาทำจารึกลงในใบลานเก็บไว้ที่หอมณเฑียรธรรมวัดพระแก้ว รอหนึ่งก็ไม่ได้คิดเองเอามาจากยุคล้านนาและทวารวดี ทวารวดีไม่ได้คิดเองเอามาจากพระเจ้าโศกมหาราช พระเจ้าโศกเก็บไว้ยังไงสลักในเสาหินอโศกโยมไปอินเดียก็จะเห็นเสาหินอโศกเรียกอักษรพราหมีภาษาปรกิต เห็นนะเป็นต้นกำเนิดอักขระของภาษาอินเดียในปัจจุบัน เห็นไหม มีหลักฐานที่มาที่ไปหมด อย่าไปเอาตำรายุคนี้ที่แต่งขึ้นใหม่ไร้สาระ นะ นี่คือตำราที่เก่าที่สุดในโลก ที่ประเทศไทยถืออยู่และตรงกันทั่วโลกนะตรวจได้ วินาทีเดียวกดโปรแกรมแผ่นนี้ ทั้งบาลีและภาษาไทยมีครบหมด นะ นั้นสุขที่แท้จริงคือความไม่ตายมรรคผลนิพพานที่พระเจ้าต้องการให้เราเข้าไปถึง สุดท้ายแล้วความว่างเปล่า คือทางที่เราควรปรารถนาหรือ นิพพานคือความ สิ่งที่เราปรารถนาไม่ใช่ความว่างเปล่า นะ ความว่างเปล่าในระบบโลกธาตุนี้ก็มีเรียกอากินจัญญายตนะว่างอะไรอะไรก็ไม่มีว่างหมด แต่ว่างไม่จริงเพราะวิญญาณไปรับรู้ความว่างนั้นได้ เห็นไหมก็ยังมีการเกิดอีกหลังจากวิญญาณแตกสลายแล้ว นั้นความว่างในที่นี้ต้องเป็นนัยยะที่ลึกคือว่างเปล่าจากความหมายแห่งความมีตัวตนใน ขันธ์ทั้งห้า เพราะขันธ์ห้าเป็นของตาย ถ้าโยมยึดรูปเมื่อรูปตายเธอจะตายไปตามรูป เมื่อเธอยึดวิญญาณเมื่อวิญญาณดับเธอจะดับไปตามวิญญาณ เห็นนะ เมื่อสุขดับโยมยึดสุขโยมก็เสียดายโอ้สุขฉันหายไปแล้วเห็นไหมอ่าเนี่ย ยึดอะไรไม่ได้ขันธ์ห้าเพราะขันธ์ห้าเป็นของเกิดดับ เข้าใจไหม ปล่อยวางการยึดมั่นในขันธ์ห้าให้ได้ แล้วนิพพานเกิดขึ้นเอง นะ หมดคำถาม หรือยังอ่า
เอ่อ คือตอนนี้ดิฉันตื่นเต้นนะคะ ก็รู้ว่าตื่นเต้น
อ่าฮะ
คือ เป็นคนที่ไม่ค่อยได้ปฏิบัตินะคะทีนี้บอกให้มาอานาปานสติเนี่ย
อือฮึ อืม
คือ ทั้งวันวันนี้คือไม่ค่อยสบายเลยเป็นหวัด ก็จะ
อืม
รู้ลมไม่ค่อยชัด แต่ทีนี้ถามว่าอย่างเมื่อกี้ให้นั่งสมาธิ เหมือนก็บางทีก็รู้ลมได้ แต่ว่าก็คิดว่ามันเหมือนจะง่วงด้วยอะค่ะ คือ ถามว่าแล้วเราต้องฝึกอานาปานสติไปอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าเรานั่งไม่ได้นาน อย่างเงี้ย เราเราจะพอเรามีปัญหาอะไรแล้วเราจะ เราจะมีสติทันเหรอคะ หมายถึงว่า คือเราฝึกบอกให้ฝึกนั่งสมาธิใช่ไหมคะ แต่ว่าเป็นคนนั่งสมาธิได้ไม่นาน
โยมทำนานไม่ได้ทำบ่อยได้ไหมล่ะ
ทำแบบห้านาทีอย่างเงี้ยเหรอคะ
หนึ่งนาทีก็ได้แต่มาขอนาทีเดียวบ่อยๆหนึ่งนาทีทันเมื่อยไหมไม่ไม่ทันได้เมื่อยนะไม่ทันได้ง่วงมั้งอ่าได้ได้ทำหนึ่งนาทีไปเรื่อยๆนะแค่นี้เองนะ
อ๋อ ไม่ได้ไม่
ทำบ่อยๆทำบ่อยๆทำบ่อยๆจะเกิดความคุ้นเคย แล้วเวลาตายจะนึกได้ไหมได้สิเป็นกรรมที่ทำบ่อยๆทำสม่ำเสมอโยมทำอะไรสม่ำเสมอบ่อยๆมากๆก็เกิดความเคยชินเรียกอนุสัยความเคยชินคุ้นเคยชำนาญ
แล้วก็ควร คือไม่แน่ใจ คือต้องใช้เฉพาะมันใช้เฉพาะอาณาเหรอคะ อย่างอื่นได้ไหมคะ
ได้
มัน
อานาปานสติเป็นหนึ่งในกายคตาสติ หลักการ จิตหรือวิญญาณเนี่ยมันจะวนอยู่ในสี่ธาตุคือวนอยู่ในรูปธาตุคือก้อนกายเรา วนอยู่ในเวทนาคือสุขทุกข์อุเบกขา วนไปรู้สัญญาความจำวนไปรู้สังขารความปรุงแต่ง พระศาสดาให้เอาจิตเนี่ยมาเกาะกับที่ที่เดียว ที่ที่เดียวที่พระศาสดาบอกสอนมากให้เอามาเกาะคือก้อนกายเรา นะเรียกกายคตาสติ ก้อนกายเราประกอบด้วยสี่ธาตุ โยมไม่อยากรู้ลมโยมรู้อะไรได้รู้ธาตุดิน รู้ธาตุดินคืออะไรขณะที่โยมก้าวเดินไปก้าวเดินไปโยมรู้แต่ละก้าวนี้ เดินก้าวกลับไปที่รถ ไม่ใช่ใจไปถึงรถใจไปถึงบ้านแล้ว อยู่ที่ก้าวเท้าแต่ละก้าวที่สัมผัสพื้นตรงนี้ใช่ไหมจะเดินสะดุดหินที่ในเสถียรเนี่ยยังไม่รู้เนี่ย ใช่ไหมอ่าใจเพราะไปใจไปโน่น เพราะนั้นใจโยมต้องอยู่แต่ละก้าว นี่ก็เรียกว่ากายคตาสติ เข้าใจไหม หรืออีกอันหนึ่งเรียกสติอธิษฐานการงาน โยมกวาดบ้านรู้กวาดบ้านล้างจานรู้ล้างจานขับรถรู้ขับรถไม่ใช่ใจล้างกายล้างจานอยู่ใจไปคิดเรื่องอะไรจานแตก เรียบร้อย เห็นนะ สามอย่าง ไม่ได้ทำอะไรอยู่กับลมไว้ ถ้าเคลื่อนไหว ตามการเคลื่อนไหวอิริยาบถถ้าทำงาน ให้จิตเรารู้งานที่ทำในปัจจุบัน การงานทางโลกโยมก็จะดีงานทางธรรมโยมก็จะได้ได้ทั้งสองอย่างเลย เนี่ยถ้าโยมรู้บทพยัญชนะพระศาสดา เรื่องปฏิบัติเป็นเรื่องง่าย
อ๋อก็คือว่าจริงๆให้อยู่กับปัจจุบัน
ใช่
แต่ว่าโดยทั่วไปคนเราจะหลงคิด
ไปอยู่กับอดีตอนาคตชอบคิดชอบปรุงแต่งไปเรื่อย
แล้วทำ
นะ
อ๋อแต่ถ้าเราฝึกอานาปานสติมีสติแล้วมันจะไม่คิด
ใจมันจะกลับมาอยู่ที่นี่บ่อยๆขณะที่อยู่กับกายมันจะไม่คิดขณะที่คิดใจไม่ได้อยู่กับกายแล้ว ใจไปอยู่กับสัญญาคิดอดีตสังขารคิดอนาคตเวทนาสุขทุกข์เป็นนามธรรมจิตหลุดจากกายไปแล้ว โยมต้องดึงกลับมา